ช่วงนี้มาดูเรื่องของสุขภาพกันนะคะ เพราะว่ามีข้อมูลค่ะ พบว่าปัจจุบันคนไทยป่วยด้วยโรคไตมากกว่า 8 ล้านคน ซึ่งเป็นอัตราที่สูงแล้วก็
นะครับเช้าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่าโรค NCD ตอนนี้คนไทยป่วยเป็นโรคนี้เยอะมากๆเลยนะครับติดตามกัน
รัฐบาลโดยกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเชิญชวนประชาชนอายุตั้งแต่ 35 ปีขึ้นไปที่ไม่เคยตรวจเบาหวานเข้ารับการตรวจเบาหวาน
เราจะพูดถึงกลุ่มโรค NCD โรคที่เราสร้างขึ้นจากพฤติกรรมของเราเองค่ะ
โรคไม่ติดต่อเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของประชากรถึง 41 ล้านคนทั่วโลก หรือคิดเป็น71%ของการเสียชีวิตของประชากรโลกทั้งหมด ถือว่าเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญ โดยเฉพาะโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในประเทศไทยพบว่ามีผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงประมาณ 14 ล้านคน เท่ากับว่า 1 ใน 4 ของคนไทยป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง และเกือบครึ่งหนึ่งไม่ทราบว่าตนเองป่วย พร้อมกันนั้นยังพบว่ามีผู้ป่วยโรคเบาหวานถึง 5 ล้านคน คือ 1 ใน 3 คนไม่ทราบว่าตนเองเป็นเบาหวานมาก่อน และมีเพียง 1 ใน 4 คนเท่านั้นที่สามารถควบคุมสภาวะของโรคได้ สถานการณ์การป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อที่สำคัญจังหวัดกาฬสินธุ์พบว่า โรคความดันโลหิตสูงมีอัตราป่วยสูงสุด 11,615 คน รองลงมาคือโรคเบาหวาน 8,525 คน โรคหัวใจขาดเลือด 782 คน โรคหลอดเลือดสมอง 705 คน และโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง 571 คน จังหวัดกาฬสินธุ์โดยนายแพทย์วิทยาวัฒนเรืองโกวิท นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีการนำการวิเคราะห์ปีสุขภาวะที่สูญเสียหรือดาลี่ มาใช้ในการค้นหาปัญหาสุขภาพของประชากร โดยการรวบรวมข้อมูลจากฐานข้อมูล HDC วิเคราะห์การตายก่อนวัยอันควร YLL และภาวะบกพร่องทางสุขภาพ YLD นำมากำหนดเป็นปีสุขภาวะที่สูญเสียพบว่า โรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงเป็นโรคที่ทำให้สูญเสียปีสุขภาวะมากที่สุด คือประมาณ 41,652.69 ปี การพัฒนาระบบเฝ้าระวังโรคเป็นอีกหนึ่งบทบาทในการดูแลและจัดการโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพตามบริบทของพื้นที่ เพื่อลดปัจจัยเสี่ยง รวมถึงป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากการเจ็บป่วยให้มีแนวโน้มที่ดีขึ้น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์จึงได้จัดทำโครงการจัดการความรู้ในการแก้ไขปัญหาโรคไม่ติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ขึ้น โดยมีขั้นตอนในการขับเคลื่อนการดำเนินงานดังนี้ กำหนดเป้าหมายในการทำงาน อายุยังน้อย ป่วยไม่นาน ความดันและน้ำตาลไม่เยอะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การนำเสนอต่อผู้บริหาร การติดตามผู้ป่วย บริหารข้อมูลร่วมกันนำไปสู่การแก้ไขปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เพื่อชาวกาฬสินธุ์สุขภาพดี มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน